ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Cookie Land Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนหรือ POTM ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ได้อัปเดตเข้ามาในช่วงประมาณตีสองที่ผ่านมา แบบละเอียดกระชับ แล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีนักเตะยอดเยี่ยมจากหกลีกใหญ่ซึ่งก็นำทัพมาโดยไซดิโอมาเน่มาโคลอยและก็คูลิบาลีนะครับซึ่งนักเตะ POTM หนึ่งตัวนะครับจะสามารถแลกได้โดยใช้แต้ม POTM Point จำนวน หนึ่งร้อย แต้มครับแล้ว POTM Point นะครับหามาจากไหน POTM Point นะครับจะหามาได้จากการเล่นกิจกรรมโดยเข้าที่หน้า Challenge Mode แล้วก็เข้าที่กิจกรรม POTM ครับซึ่งเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือ เพื่อนๆจะต้องมีนักเตะ TOTW อย่างน้อย สอง ตัวใน สิบเอ็ด ตัวจริงในการเข้าร่วมครับซึ่งผมก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆก็คือ ให้เรานำเอานักเตะ TOTW นะครับใส่ไปในทีม สิบเอ็ด ตัวจริงก่อน แล้วเอานักเตะตัวจริงที่เราถอดออกไปนะครับใส่ในตัวสำรองแทน เมื่อเข้าไปเล่นในเกมแล้วนะครับก็ให้เราเปลี่ยนเอาตัวจริงนะครับมาเล่นแทนนักเตะ TOTW ของเรานะครับซึ่งก็จะทำให้เรานะครับสามารถใช้นักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของเราในการแข่งขันได้นั่นเองครับในการเล่นโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นผ่านด่าน โดยการไต่ระดับไปเรื่อยๆ ซึ่งหากเราชนะครบทุกด่านนะครับเราก็จะได้ POTM Point นะครับสูงสุด ยี่สิบแปด Point แล้วก็ได้ POTM Token นะครับหนึ่งอันต่อวันครับและหากเราแพ้ด่านใดด่านหนึ่งนะครับเราก็จะตกรอบทันทีไม่สามารถเล่นต่อได้ เราต้องรอวันถัดไปครับผมซึ่งตัวแต้ม POTM Point นะครับเราสามารถเก็บสะสมไปแลกเดือนต่อไปได้ หากเดือนนี้ไม่มีนักเตะในตำแหน่งที่เราต้องการครับ และนักเตะ POTM ที่น่าสนใจประจำเดือนกุมภาพันธ์หลักๆนะครับสำหรับผมมี สาม ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือซาดิโอมาเน่ POTM ตำแหน่ง เอส ที ครับ ซึ่งนับได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากๆ ถนัด สอง เท้า skill move สี่ ดาว หากใครเป็นสายฟรีแล้วไม่มีงบจัดกองหน้าดีๆนะครับมาเน่ก็เป็นอีกทางเลือกที่จะมาเสริมแกร่งในทีมของเราได้ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นมาโคลอย POTM ตำแหน่ง CAM ครับ เป็นตัวที่ถนัด สอง เท้าเช่นกัน skill move สี่ ดาว ยิงไกลดี แต่ข้อเสียก็คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายไปหน่อยครับ และตัวสุดท้ายที่ผมสนใจนะครับก็คือคูลิบารี POTM ตำแหน่ง ซี บี ครับ กองหลังที่แข็งแกร่งมากๆจากลีกอิตาลี มาพร้อมกับความเร็ว เก้าสิบห้า การ tackle แล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเขามีพร้อมอยู่แล้ว แต่ข้อเสียของเขาก็คือเหนื่อยง่ายเช่นเดียวกับมาโคลอยครับ ซึ่งหากเพื่อนๆกำลังมองหากองหลังที่น่าสนใจนะครับ ผมคิดว่าคูลิบารีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจในการแลกครับผม ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็ได้สรุปกิจกรรม POTM มาให้แบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ